ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกในคำพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนสุดท้ายของหน้าฝน เดือนนี้ก็อาจจะมีฝนฟ้าพายุคะนองส่งท้ายฤดู ก่อนจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวถัดไป ดูจากปริมาณฝนที่มาก ได้มีพายุเข้ามาแล้วหลายลูก เกิดน้ำท่วมกันหลายพื้นที่ในวงกว้าง โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสาน ด้วยความที่ปริมาณน้ำมีมาก และกำลังจะไหลลงสู่ที่ต่ำ หลังจากพื้นที่ตอนบนหายจากน้ำท่วมแล้ว ทีนี้ก็ถึงคราวของภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่อาจเสี่ยงน้ำท่วมได้ เพราะมวลน้ำที่มากไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อไปลงในอ่าวไทย ถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดี ปีนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมกรุงได้นะครับ ต้องระวังกันไว้หน่อย เดือนนี้เป็นช่วงท้ายฤดูฝน กำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว เมฆฝนเริ่มจางหาย เผยให้เห็นท้องฟ้าอันสดใสมากขึ้น เปรียบกับดวงชะตาประจำเดือนนี้ครับ ที่มีหลายดวงกำลังจะผ่านพ้นมรสุมที่มาปกคลุมหลายเดือน ดวงผ่านพ้นเคราะห์ร้าย เตรียมเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่สดใส ช่วงนับจากเดือนนี้คือเดือนสิบถึงเดือนสิบสอง มีหลายดวงจะกลับมารุ่งพุ่งขึ้น ดวงพลิกฟื้น เปลี่ยนแปลง จากร้ายกลายเป็นดี ดวงปรับตัวดีขึ้นในหลายๆด้าน ทั้งทางด้านการเงิน การงาน ความรัก ความสุขสมหวัง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เป็นช่วงที่จะกลับมาคึกคัก มีความหวัง มีความสุขมากขึ้น เงินทอง แน่นอน ย่อมจะไหลมาเทมามากขึ้น นับจากเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี เราไปดูดวงแต่ละด้านกัน ว่าจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนตุลาคม เป็นเดือนที่คุณมีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทางอยู่ตลอดครับ เริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียว เรียกว่าชีพจรลงเท้า เดี๋ยวต้องไปโน่นติดต่อนี่สารพัดครับ บทจะมีเรื่องเข้ามาแต่ละที ก็ชอบมาพร้อมๆกัน จนแทบจะแยกร่าง เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่วุ่นวายกับเรื่องการเดินทาง เรื่องการติดต่อผู้คน ซึ่งแน่นอนยิ่งมากคนก็มากความครับ ยิ่งมีเรื่องให้ต้องแก้อยู่ตลอด แต่ในความวุ่นวายก็ยังมีความโชคดีซ่อนอยู่ครับ เพราะว่าผู้คนจำนวนมากจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องวุ่นวายเพียงอย่างเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสดีๆ คำแนะนำต่างๆ หรือว่าความช่วยเหลืออุปถัมภ์ หากคุณกำลังประสบปัญหาติดขัดบางอย่างที่แก้ไม่ตก ก็อาจจะมีคนมาช่วยเหลือ มาแนะนำทางออกทางแก้ไขให้กับคุณก็เป็นได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องออกเดินทางไปพบปะผู้คน ก็ควรไปครับ อย่าปฏิเสธ หรือว่าผัดวันประกันพรุ่ง เพราะอาจจะพลาดสิ่งดีๆก็เป็นได้ครับ และถ้าพูดถึงเรื่องดวงที่ดีและโดดเด่นมากที่สุดในเดือนนี้คือดวงด้านใด ก็จะมีอยู่เรื่องเดียวครับนั่นก็คือดวงทางด้านโชคลาภที่จะเกิดขึ้นได้สองรูปแบบด้วยกันครับคือโชคเรื่องเงินกับเรื่องสิ่งของครับที่ดวงโดดเด่นมากทีเดียว มีโอกาสจะได้มาง่ายๆแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อน ถ้าเป็นโชคเรื่องเงินก็จะเป็นด้านการเสี่ยงโชคถูกรางวัล เดือนนี้จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภบุญหล่นทับไม่ทันตั้งตัวครับ แต่จะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ดวงนะครับ และโชคเรื่องเงินอีกด้านก็จะเกิดจากการกระทำของเราเป็นหลักครับ จากกิจการงานจากการลงทุนลงแรงซึ่งเดือนนี้ลงทุนอะไรไปไม่สูญเปล่าครับแต่จะได้กลับมาเป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะคนทำการค้าที่จากจุดนี้ไป การค้าการขายจะเริ่มกลับมาคึกคักมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำ รายได้เพิ่มกำไรพุ่งลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย เงินทองก็เริ่มไหลมาเทมา หมุนเงินคล่องทั้งค่าใช้จ่ายส่วนตัวและค่าใช้จ่ายกิจการ ซึ่งช่วงปลายปีก็มีโอกาสฟลุกนะครับมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ จากการค้าจากกิจการ ช่วงนี้เตรียมตัวสต็อกสินค้ากันไว้เนิ่นๆเลยครับเพราะถึงเวลาเดี๋ยวของจะหมดของไม่พอขายจะขาดรายได้ไปเปล่าๆครับ ส่วนคนทำงานประจำการเงินก็ยังมั่นคงดีครับ ซึ่งปกติก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองกันอยู่แล้วครับ ถึงแม้รายจ่ายจะมีสูงแต่ว่ารายได้ก็ยังมีเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนครับไม่ได้สะดุดหรือว่ามีปัญหาเรื่องเงินติดขัด เว้นเสียแต่ว่าคุณเอาเงินก้อนไปทำอะไรอย่างเอาไปลงทุนเอาไปซื้อของชิ้นใหญ่ราคาสูง ถ้าไม่ได้แบ่งเงินให้ดีๆก็อาจจะมีปัญหาติดขัดตามมาได้ ส่วนเรื่องที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นก็มีอยู่ด้วยกันสองกรณีครับ คือได้เงินจากโบนัสปลายปี อันนี้คุณมีสิทธิ์แน่นอนและก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้มากกว่าปีก่อนด้วยนะครับ จะถือว่าเป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ ส่วนเงินอีกด้านที่จะได้เพิ่มก็มีโอกาสจะได้มาจากการปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นยกย้ายเปลี่ยนหน้าที่ไปทำตำแหน่งใหม่ๆบางขณะก็มีโอกาสได้ปรับฐานเงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยตามความสามารถตามความเหมาะสมครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้คุณก็มีโอกาสได้เช่นกันครับ และโดยภาพรวมแล้วนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปอีกประมาณสามเดือนที่เหลือครับดวงการเงินจะเป็นในช่วงขาขึ้นมีเงินเพิ่มขึ้นในทุกๆทางครับ เงินทองเริ่มไหลมาเทมา มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ด้วย หรือได้เงินก้อนแบบฟลุกๆจากการเสี่ยงโชคจากลาภลอยหรือการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากบุคคลอื่น ทำให้ฐานะการเงินนับจากเดือนนี้จะดีวันดีคืนเข้าขั้นร่ำรวยมั่นคง มีเงินเหลือเฟือไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะทีเดียวครับ รวมถึงทางด้านหนี้สินด้วยนะครับที่มีโอกาสจะทุเลาเบาบางลงจนถึงหมดไปได้ในที่สุด อาจจะมาจากความตั้งใจจากความขยันทำงานหาเงินจากลาภก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้หรือมาจากความช่วยเหลือเกื้อกูลจากบุคคลอื่นที่คุณนับถือกันมานานจากผู้หลักผู้ใหญ่เครือญาติพี่น้องคนเหล่านี้จะมาช่วยเหลือเรื่องเงินแก่คุณในไม่ช้านี้ครับ ส่วนเรื่องโชคลาภอีกประเภทที่คุณมีโอกาสจะได้ไม่แพ้กันในระยะนี้ คือการได้โชคเป็นประเภทของชิ้นใหญ่ครับ จากมรดกตกทอด อย่างเช่นบ้าน อาคาร ที่ดิน กิจการ ธุรกิจ หรือแม้แต่รถยนต์ครับ ถ้าใครมีแผนจะออกรถใหม่ในสิ้นปีนี้ โอกาสมาถึงแล้วครับ คุณจะได้สมหวังดังใจ ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรให้ต้องกังวลครับ รวมถึงการขายที่ขายทางด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายเอง หรือว่าเป็นนายหน้า ดวงด้านอสังหาระยะนี้ดีเด่นทีเดียวครับ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ คุณจะโชคดี รวยไม่รู้ตัวครับ รับเงินก้อนใหญ่กันแบบงงๆ บางคนบอกว่าประกาศขายที่มานานหลายปี ยังไม่มีคนมาซื้อจะทำอย่างไรดี ก็ต้องบอกว่าของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ถ้าดวงถึงจังหวะของมันก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันมากครับ ก็มีคนโทรมาขอซื้อเอง แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาจะลุ้นเท่าไหร่ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะขายได้ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่อยากจะแนะนำ จะช่วยให้ขายที่ได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับ ตามความเชื่อโบราณโบราณแล้ว ที่ดินแต่ละที่ก็มักจะมีผู้ดูแลอยู่ครับ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของเก่าเขา หรือว่าบรรพบุรุษ ถ้าเราจะขายที่โดยไม่บอกไม่กล่าว บางทีก็ขายไม่ค่อยได้นะครับ อย่างน้อยก็ต้องจุดธูปบอก ก็ลองไปทำพิธีดูครับ หาของเซ่นไหว้ จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่ซะ จะได้ขายได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าใครจะขายที่ ขายบ้าน หรือว่าอาคาร อสังหาต่างๆ ก็ลองนำไปใช้กันดูครับ ต่อมาเรามาดูดวงทางด้านการงานกันอีกสักหน่อยครับ ช่วงนี้ดวงการงานก็มาถึงจุดเปลี่ยนแปลงเช่นกันครับ ดวงมีโอกาสจะได้เคลื่อนที่ จะย้ายจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง หมายความว่าใครที่อยากจะโยกย้ายหน่วยงาน ย้ายสาขา ย้ายแผนก หรือย้ายสถานที่กิจการงานต่างๆ ก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีเลยครับ เพราะดวงเริ่มมาแล้ว คุณจะได้โยกย้ายกันสมใจ ซึ่งลักษณะดวงการงานก็ต้องอธิบายแบบนี้ครับ ว่าจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อะไรที่ทำอยู่เดิม มันจะถูกปรับเปลี่ยนใหม่ หรือเลิกทำสิ่งเดิมๆ แล้วหันไปทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อนครับ ซึ่งก็จะครอบคลุมถึงการเปลี่ยนงานด้วยนะครับ การโยกย้าย เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ การเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง เปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ๆ ไปเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ อะไรแบบนี้ครับ มันกำลังจะเกิดขึ้น นับจากเดือนนี้ ต่อไปอีกสามเดือนที่เหลือครับ ขอฝากเตือนทิ้งท้ายเรื่องเกณฑ์เสียเงินไว้หน่อยนะครับ ใช่ว่าจะมีแต่รายรับอย่างเดียวนะครับ เดือนนี้ เรื่องเสียเงินเสียทองก็ยังมีอยู่ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีครับ มันอาจจะมีเหตุกระทันหัน ให้คุณต้องเสียเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางเครือญาตินะครับ อาจจะมาจากการขอยืมเงิน หรือเมื่อขอให้ช่วยค้ำประกันต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้เสียเงินทันที แต่อนาคตก็ไม่แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นหนี้ร่วมกันได้โดยไม่ตั้งใจ เพราะระยะนี้ดวงยังมีเกณฑ์เสียเงินอยู่ครับ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ก็ต้องหาทางออกเอาตัวรอดกันเฉพาะหน้าครับ ดูกันตามความเหมาะสม ก่อนจะช่วยเหลือใคร หรือว่าโอนเงินให้กับใคร ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ